เฮ้ย โก
กันแล้ว เอาแล้ว
โคตรกากเลยไอ้พวกไม่มีวิชา
ออกกันออกไอ้เคนงั้นมือ ออกโยนน้ำลงก่อนงั้นมือออก ไป โยนลงน้ำ
เฮ้ยเดี๋ยวผมกระโดดแม่งคู่เลย
ไม่ออกเลย ไม่ตกหรอก
กระโดดแม่งคู่เลย
เอาไป
ไม่รู้เลย ถอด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 
ไอ้เกด ผมถอด ผมลากมันลงน้ำไปเลยตัวเนี้ย
อย่าไปเรียกไอ้พึ่ง จะเลยเก็บแล้วเหรอ เมื่อกี้บอกว่าเจอกันอีกแล้วหาเจอแล้ว
เฮ้ยเมื่อกี้นี่ผมล็อกผมอยู่
ไปใส่เสื้อด้วย
โอ้ยแค่แบบที่มองนี่ โอ้ย
ไม่ไหวตัวเลย ไอ้สั่งโยนลงน้ำอีกคนดิ
ลงมาแก
ไปแล้ว
ลงเลย
ปล่อยออก
ไม่ไหวแล้ว
อย่าเล่น
เฮ้ยพี่ทำอะไร คอเลย อยากเลยเป็นโคออกมา ฉี่ตรงนี้เลยแหละปวดฉี่ อย่านะพี่
นั่นมันจริง เฮ้ยนะ
พี่ใส่หัว
มาเลยเก็บนะ มาเลยเก็บนะ
วันเหล็กผมอยู่นี่
ส่งมา
พี่จะตาย
ของคุณอยู่ไหนของคุณ
ตัวเอง
พี่ได้เก็บแล้ว
พี่เพชรเก็บแล้ว
โยนแล้ว
โยน
ขอบวาง
โยนนะ
ฮะโยนนะ
กระต่าย
โยนแล้ว
โยนแล้ว
เอาไม่เลยเสื้อผ้า
เอาไปเล่นออกไง
ถอดไปแล้วจับโดนแช่น้ำ
ทำไงถึงได้ถอดไปเลย
โยนโยนถอดแล้วไงจับโยนเลยโยนแล้ว
เพราะว่ามันโดนยิงโดนไล่
ไง
โดนไล่
พี่ทานตอนเย็นตอนเช้าไม่ใช่
อันนี้ยาอันนี้คือหามาก วิชาคีจุดเนี่ยใช้ได้ผล
ดีสุดท้ายยอมมาได้ ยอมมาได้
ยอมจับโยนลงน้ำอ่ะ
เรากระต่ายจับโดนแช่น้ำ
โดนแช่โดนแกล้ง
มันไม่ยอมไม่เขาแช่หรอ
ยอมไม่แกล้งทุกอย่าง
เพราะกฎ
เอาแมงนู่นแมงนี่มา
เพราะกฎที่เขาสร้างขึ้นมาเอง
สร้างเองก็เลยศักดิ์สิทธิ์
ต้องเรียนมา
แต่เขาไม่ศักดิ์สิทธิ์ตัวเอง
นักกี้คนอุตส่าห์บอกว่าให้ดูแล